นี้เรามาชม ยอยแปดทิศที่จะใส่ให้กับ ดับเบิลยู เจ นะครับผมคันนี้เป็น ดับเบิลยู เจ สี่จุดศูนย์ นะครับผมยอยแปดทิศที่เราได้มานะครับที่ตัวนี้ตัวนี้เป็น วี เอ็กซ์ แปดสิบ ครับเพื่อนๆนี่ครับ จุดจุดเด่นของเขาตัว วี เอ็กซ์ แปดสิบ คือเขาจะอัดจระบีได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สามจุดของเพลา วี เอ็กซ์ แปดสิบ ครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือตัวท้าย สวมแล้วก็อีกตัวนึงคือกากบาทตัวหลัง ทั้งห้าจุดนี้คืออัดจระบีนะครับ อายุ ก็คือหมื่นกิโลแนะนำให้อัดจระบีครั้งหนึ่งนะครับหรือมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไร อ่าความทนทานของเพลาแปดทิศ W A W เพลาแปดทิศของ วี เอ็กซ์ ครับ ก็คือ สามารถใช้ยาวเลยนะครับใช้ลืมโอกาสที่จะเสียนี่ น้อยมากนะครับอ่ะ จะใช้แทนกับตัวเดิมได้เลยนะครับส่วนยอกตัวนี้ ยอกตัวนี้จะจะถอดเอาของเดิมออกจากในรถนะครับอ่าของเดิมจากในรถนี่ก็จะเป็นตัว อ่า อ่านะครับตัวนี้อ่ะตามไปดูเลยมาไหนๆก็ดูที่รถละ นี่นะ อืม ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวเดิมนะฮะอ่า แล้วก็ช้าๆช้าๆไม่ต้องรีบช้าๆเดี๋ยวมันจะไม่ชัด ตัวนี้ ตัวนี้จะแทนอันเก่าได้นะครับ ตัวนี้ถอดถอดตัวนี้ออกแล้วก็เอาตัวใหม่ที่ใส่ได้เลยนะครับงานจับขันน็อตเท่านั้นครับไม่มีอะไรเลย นะครับไม่ต้องดัดแปลงด้วยอ่ะอ่ะต่อมา อ่ะเดี๋ยวเพิ่งไปอืมโอเค อ่ะ ตัวนี้ครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นยอกตัวหน้าอ่ะมาดูเลยวันนี้เรา present กันให้เห็นกัน เต็มๆนะฮะก็คือยอกตัวเดิมของที่ ในรถนะครับกับยอกตัวใหม่นะครับถอดตัวนี้ออกแล้วก็ใส่เข้าไปเลย เหล็กเป็นเหล็กทั้งอันนะครับเอามากลึง <coughs> แล้วก็เฟืองก็กัดเป็นเฟืองของจิ๊บเลยโดยเฉพาะนะครับ งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคุณภาพนี้ ดีเยี่ยมนะครับราคาย่อมเยาครับเพื่อนๆนะโอเคมาเลย คราวนี้ก็ อีกหนึ่งผลงานที่ สมบูรณ์แบบนะครับตัวนี้ก็จะ ดีมากเลยนะครับ ใส่แทนอันเก่าได้ ดีเยี่ยมนะครับ โอเคขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะครับ
ครับติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านะครับ ชุดแปดทิศของ ดับเบิลยู เจ ครับยอกที่นี่ตัวยอกตัวที่ให้เรา ต่อจากเดิมตอนที่แล้วนะครับ อ่าตอนนี้เข้าไปอยู่ใน เฟืองแล้วนะครับอ่าขันแน่นเรียบร้อยครับผม อ่าเพลาก็เป็น แปดทิศนะครับผมอืมงานคุณภาพของเรานะครับผม อ่า นะฮะอืม ครับอืม ยอกตัวบนก็จับขันน็อตเช่นกันนะครับผม อืม นะครับ อืม คือดีมากนะครับ ตัวนี้ไม่ไม่ใช่ว่าธรรมดานะครับ ก็เป็น รูปแบบการ อ่าคิดค้นแล้วก็สร้างสรรค์ นะครับ เอาเป็นว่าดีมากนะครับ เพื่อนๆ จบเนียนๆแปดทิศ วี เอ็กซ์ แปดสิบ ดัดแปลงเข้ากับ Jeep wj สี่จุดศูนย์ ครับ ขอบคุณครับ